มาสังคาสังลมวาชินทีนี้เปลี่ยนเลยติงจาชิน assessment มาตัวแพทสิงคัดปาแพย te นอกท่าสกะล้องนำล้องโกแมวเวไปมาဖြစ်ပါเลยရှင်ทีนี้ก็จะတော့ if if ใช่ป่ะเลยရှင်สื่อเจียวเนาะอะต่างปาแพท if อะต่างปาแพท if alle like မှာ share share petit to မျိုးအတွက် facebook page ကို like and share youtube မှာ like subscribe လုပ်ပေးတော့မှမေပ ाने နော်ဟုတ်ကဲ့ subscribe าพอาต่างปาแพทยักอิบต่างปาแพทยักจำอิบ R ต่างปาแพทจำนาอิบ R าต่างปาแพทจำเตยอิบ R ต่างปาแพทจะขึ้นอิบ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 าต่างปาแพทกิบ กาต่างปลาแพทย์ยักกิบกาต่างปลาแพทย์ยักจำกิบกาต่างปลาแพทย์จำนากิบกาต่างปลาแพทย์จำเตอกิบกาต่างปลาแพทย์ยักขึ้นกิบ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 ก yep. ิบ uh กิบ huh. คิบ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  Keep nghiệp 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 nip, chip nip, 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 ship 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 nip, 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 nghiệp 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 หยบหยบติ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 บทิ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 บนิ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 บปิบปิบ ปีบปิบปีบปบพิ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 บ no. พิบพีบสบสิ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 บสีบมิบมิบมิบม<พ>ิบมิบ <idades> มิบยิบย <ez> ิบ จีบจีบยิบยิบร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 ิบลิบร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 ิบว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 ิบฮิบฮิบ ฮิบฮิฮิบฮิบโอเคะช่นอิปโซเสกล้องโกมีอไเบบีชป่เชนอะคูอิปโซเสกล้องโกบังที่ะอวอเอตังปาเพดเอฟอเอตังปาเพดเอฟลีลาลชียงเนาะอเอตังาเพเอฟ เอตังปาแพทย F เอฟเอตังปาแพทย์จำเอาเอตังปาแพทย์จำนาเอาเอตังปาแพทย์จำเตอเอาเอตังปาแพทย์จะขึ้นเอฟเอฟเอฟเอเอเอกาเอตังปาแพทย์เก็บ กาเอตั paid, so, งปาเพชรเก็บกาเอตังปาเพยกจำเก็บกาเอตังปาเพทจำนาเก็บกาเอตังปาเพทจำเตเก็บกาเอตังปาเพทจะขึ้นเก็บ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 เก็เก็บเก็บ คบเคบแคบเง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 บเจ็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 บเศษเซษเศษเซษเศษเซษเหยบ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  เน็บเน็บเตบเตบเต็บเตบเตบเต็บเท็บเทบเทบเท็บเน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 ็บเปบเปบ เฟบเฟบเฟเฟเฟบเฟบเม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 เมเย็บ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 เร็บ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 เรบเร็บเล็บ Lip, lip lip, lip, lip whip, whip, whip whip, whip, whip hip, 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 hip. okay wash ตูผัดส e. ิงขรป้าแพะแย่อีกเอปสะกะลุงโกเล่เหมี่ยวเวไปป่ะแหละရှင်นาวแท้สะกะลุงนะลุงโกเล่ส่องอย่าอาบิจับบ้างเนาะมาสิงข์ค่ะ